一、二、三、四、五 ครูคะ หนูว่าสิ่งที่ครูสอนอ่ะ มันผิดนะคะ เดี๋ยวนะ ช่วยลุกขึ้นพูดดังๆ หนูบอกว่าสิ่งที่ครูสอนมันผิดอะค่ะ เธอพูดอะไรออกมาเนี่ย รู้ตัวไหมเนี่ย รู้ค่ะ ถึงได้รู้ไงคะว่าสิ่งที่ครูสอนเนี่ย มันผิด โอ้ย ทำไมเธอมันดักดานขนาดนี้เนี่ย โทษนะ ที่บ้านเธอเลี้ยงข้าวด้วยอะไรอะขี้เหรอ ทำไมสมองเธอมันดูไม่มีรอยหยักแบบเนี้ยหนูก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าในสมองครูออนเนี่ย มีรอยหยักหรือว่ามีขี้เลื่อย ครูว่าอย่าเสียเวลาต่อล้อต่อเถียงเลย ฉันเป็นครู เธอเป็นนักเรียน ฉันต้องฉลาดกว่าเธออยู่แล้วอะก็เพราะมีบุคลากรแบบครูไงคะ โรงเรียนของเราเนี่ยถึงได้ย่ำอยู่กับที่อะหรอ ครูนึกว่าเป็นเพราะว่ามีนักเรียนแบบเธอซะอีก เอางี้ละกัน ถ้าใครตอบผิดเนี่ย ไปยืนกระต่ายขาเดียวหน้าห้องเรียน 100 ชั่วโมง แต่ถ้าคนผิดคือครูออนเนี่ย ครูก็จะต้องถูกลงโทษเหมือนกันนะคะ เพราะว่า1 ถึง 10ที่ถูกต้องเนี่ย คือแบบนี้ค่ะ ไม่ต้องแกล้งเป็นลมค่ะครูออน ลุกขึ้นมาแล้ว ครูออนคะ ไปยืนกระต่ายขาเดียวหน้าห้องค่ะ เร็วๆ โง่